เรือหลบไป Range Rover ใหม่ ลุยน้ำได้สูงสุดถึง เก้าสิบ เซนติเมตร ต้นตำรับ SUV หรูคันนี้ขอกลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้ง อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด ตลาดรถ SUV เป็นตลาดที่กำลังโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดทั่วโลก คนเริ่มมองรถประเภทเก๋งน้อยลงเพื่อแลกกับความอเนกประสงค์ของรถ SUV มากขึ้น และตลาดรถ SUV หรูก็กำลังโตเป็นเงาตามตัวเช่นกัน และรถ SUV อย่าง Range Rover ก็ถือว่าเป็นต้นฉบับของรถประเภทนี้เลยก็ว่าได้ จากต้นฉบับในวันนั้นทำให้ปัจจุบันมีรถ SUV หรูออกมาขายมากมายเป็นดอกเห็ดในวันนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา ทางต้นฉบับเขาขยับตัวอีกครั้ง โดย Land Rover ได้ฤกษ์เปิดตัว Range Rover โฉมใหม่ล่าสุด ซึ่งถือว่าเป็นรถเรือธงของค่ายเลยก็ว่าได้ เจ๋งยังไงพวกเราชาวที่สุดจะมาเล่าให้ฟังกันครับ ก่อนอื่นเลยอยากจะเล่าประวัติของเจ้า Range Rover ให้ฟังเป็นเกร็ดกันสักนิด Range Rover นั้นเป็นรถภายใต้ชายคาของ Land Rover ซึ่งเป็นรถยนต์จากค่ายอังกฤษ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์และเป็นรถในฝันของนักลุยและสาย outdoor ตัวจริง Land Rover มีประวัติมายาวนานในหลาย ๆ ยุคสมัย แต่เหล่าบรรดาเจ้าของ Land Rover ต้องการรถลุยที่หรูกว่านี้ แต่ก็ยังสามารถขับไปจ่ายตลาดได้แบบไม่เขินอาย พวกเขาจึงได้ตัดสินใจแตกลายใหม่ผลิตรถ Range Rover คันแรกออกมาจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นรถ SUV ขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มบริษัท British Leyland โดยรุ่นแรกจะเป็นรุ่น สอง ประตู ตามมาด้วยรุ่น สี่ ประตู เป็นรถที่ประสบความสำเร็จเป็นพลุแตก ถูกใจชาวอังกฤษเป็นอย่างมาก ราชวงศ์อังกฤษเองก็มีประจำการอยู่หลายต่อหลายคัน ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ และล่าสุดกับ All New Range Rover สองพันยี่สิบสอง โฉมที่ ห้า รหัสรุ่น แอล สี่หกศูนย์ ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เป็นการใช้พื้นฐานของแพลตฟอร์ม เอ็ม แอล เอ Flex ที่พัฒนาโดย Land Rover เอง สามารถรองรับขุมพลังได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สันดาป เครื่องยนต์ปลั๊กอินไฮบริด และ อี วี ไฟฟ้าล้วน แต่ในระยะแรกจะมีให้เลือกเฉพาะเครื่องยนต์สันดาปก่อน ส่วนขุมพลังอื่นๆจะตามมาในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ตามลำดับ ดีไซน์ภายนอกของเจ้า All New Range Rover ถูกตกแต่งเน้นความเรียบหรูเต็มพิกัด ติดตั้งไฟหน้าแบบดิจิตอล แอล อี ดี ที่จดสิทธิบัตรใหม่ ประกอบไปด้วยแผ่นกระจกจิ๋ว Digital Micro Mirror Devices หรือ ดี เอ็ม ดี จำนวนมากถึง หนึ่งจุดสอง ล้านชิ้น ช่วยให้สามารถกระจายแสงไฟหน้าได้อย่างละเอียดแม่นยำทุกซอกถนน พร้อมด้วยไฟท้าย แอล อี ดี แบบสีดำสนิทที่กลมกลืนไปกับตัวถัง และจะมองเห็นได้ก็ต่อเมื่อไฟท้ายสว่างขึ้นเท่านั้น ขนาดตัวถังของ All New Range Rover สามารถเลือกได้ทั้งเวอร์ชั่นฐานล้อปกติและฐานล้อยาวเช่นเคย แต่เพิ่มทางเลือกด้วยห้องโดยสารแบบ เจ็ด ที่นั่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Range Rover ในรุ่น Autobiography Long Wheelbase เท่านั้น อีกทั้งยังติดตั้งระบบช่วงล่างแบบถุงลมคู่ กับระบบกันโคลงไฟฟ้า สี่สิบแปด โวลต์ รวมถึงสามารถใช้ข้อมูลจากระบบนำทางในการปรับช่วงล่างให้เหมาะสมกับสภาพถนนข้างหน้าได้ ไอ้ยะถือว่าล้ำเอามากๆ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แน่นอนว่าเป็น All New Range Rover ทั้งทีก็ต้องสามารถรองรับการลุยน้ำได้ลึกถึง เก้าสิบ เซนติเมตร เหมือน Land Rover Defender ตัวลุยขาโหดเลยทีเดียว ถือว่าสมกับเป็นรถจากค่าย Land Rover แม้ว่าน้อยคนนักที่จะนำรถรุ่นนี้ไปลุยน้ำถึง เก้าสิบ เซนก็ตาม เอ๊ะ แต่ถ้าขับมาที่ไทยก็ไม่แน่นะ น้ำรอระบายเยอะๆ ภายในห้องโดยสารถูกติดตั้งมาตรวัดแบบดิจิตอลขนาด สิบสามจุดเจ็ด นิ้ว และหน้าจอกลาง Pivo Pro ขนาด สิบสามจุดหนึ่ง นิ้ว เสริมด้วยฟังก์ชันตอบสนองต่อการกดปุ่มด้วยการสั่น หรือ Haptic Feedback เป็นครั้งแรก ขณะที่นั่งเบาะแถวหลังสามารถเลือกติดตั้งหน้าจอขนาด สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้วเป็นอุปกรณ์เสริมได้ อีกทั้งจะมีระบบเครื่องเสียงจาก Meridian พร้อมฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนที่พนักพิงศีรษะเป็นครั้งแรกอีกเช่นเคย ด้านขุมพลังมีให้เลือกถึง สี่ รุ่น ได้แก่ รุ่น P สี่ร้อย ที่ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ เทอร์โบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ ให้กำลังสูงสุด สามร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รุ่น D300 เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หก สูบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ กำลังสูงสุด สองร้อยเก้าสิบหก แรงม้า แรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รุ่น D350 ที่ขยับเครื่องดีเซลมีกำลังสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยสี่สิบหก แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร และรุ่น P ห้าสามศูนย์ ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี แปด เทอร์โบคู่ขนาด สี่จุดสี่ ลิตร สามารถรีดกำลังได้สูงสุดถึง ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โดยทั้งหมดถูกติดตั้งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่สามารถตัดการถ่ายทอดกำลังไปยังล้อคู่หน้าได้อย่างสมบูรณ์ ส่วนค่าตัวรถของ SUV สุดหรูคันนี้จะเริ่มต้นที่ เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย ไปจนถึง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อย ปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ สี่ล้านสามแสนสองหมื่น ไปจนถึง ห้าล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ไม่รวมภาษีต่างๆของไทย แต่ผ่านวันเปิดตัวมาเพียงไม่กี่วัน ทาง Jaguar Land Rover ประเทศไทยเป็นเสือปืนไวประกาศรับจอง All New Range Rover ทันที หากใครสนใจเป็นเจ้าของอาจจะต้องรีบกันหน่อย เพราะทางเราสืบทราบมาว่าล็อตแรกจะนำเข้ามาขายเพียง แปด คัน กำหนดส่งมอบรถในช่วงเดือนเมษายนปีหน้า เดี๋ยวรุ่นที่จะนำเข้ามาขายในไทยจะเป็นรุ่นท็อปของเครื่องยนต์ดีเซลรุ่น D350 ที่จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล วี หก สามร้อยสี่สิบหก แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร เวอร์ชัน ห้า ที่นั่ง และออปชั่นภายในก็จะได้สเปคแบบจัดเต็ม ออปชั่นล้นๆ และมาในราคากระเป๋าเบาๆ เพียงแค่ สิบห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท หากใครสนใจสามารถติดต่อไปทางจากวาประเทศไทยเพื่อสอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้เลยครับ ใครที่รู้จักแบรนด์ Land Rover ก็จะรู้ว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานเท่าไหร่นัก เชื่อว่าบ้านไหนที่เคยขับ Land Rover ก็จะรู้กันดี และเจ็บปวดมามากน้อยกันอยู่พอสมควร และจากผลสำรวจจากบริษัทชื่อดังอย่าง เจ ดี Power ที่ได้สำรวจความน่าเชื่อถือรถยนต์หลากหลายยี่ห้อในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลปรากฏว่า Land Rover รั้งท้ายสุดในคะแนนความน่าเชื่อถือในสายตาผู้บริโภคกันเลยทีเดียว บอสใหญ่คนใหม่ของทาง Jaguar Land Rover หรือ เจ แอล อาร์ อย่าง Thierry Bolloré ก็ได้ออกมายอมรับเมื่อปีที่แล้วว่าความนิยมของแบรนด์ควรเติบโตได้มากกว่านี้ แต่ติดปัญหาเรื่องของความน่าเชื่อถือและความทนทานของรถ และได้วางแผนปรับปรุงองค์กรและพัฒนารถใหม่ให้ดียิ่งขึ้น ตอนนี้เรามีสมาชิกคนหนึ่งในคณะกรรมการที่รับผิดชอบทุกขั้นตอนกระบวนการทั้งหมด ซึ่งสร้างความแตกต่างในการแก้ปัญหาอย่างมาก ความคืบหน้าเหล่านี้ทำให้ลดค่าประกันวารันตีรถลงเหลือเพียงหนึ่งในสามจากรถยนต์รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้โบโลเร่ยังกำลังปรับปรุงวิธีที่ เจ แอล อาร์ พัฒนารถรุ่นใหม่ๆ โดยใช้เทคนิคและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น รวมทั้งยังปรับปรุงคุณภาพและการประกอบชิ้นส่วนตัวรถใหม่ ตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการผลิตชิ้นส่วน ไปจนถึงการประกอบรถใหม่ทั้งหมด ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าทาง เจ แอล อาร์ จะแก้ปัญหานี้เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้เร็วแค่ไหน แต่แฟนๆรถหรู Land Rover คงอยากให้ปรับตัวกันเร็วๆแน่นอน เพราะ Range Rover รุ่นใหม่นี้ต้องเผชิญกับคู่แข่งที่เข้ามารุกตลาด SUV หรู ไม่ว่าจะเป็น Mercedes Maybach จี แอล เอส Rolls-Royce Cullinan Bentley Bentayga ก็ต้องคอยติดตามว่าทาง เจ แอล อาร์ จะนำรถชูธงคันใหม่นี้ไปประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน และจะปรับปรุงภาพลักษณ์ได้มากเพียงใด อันนี้ก็ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันนะครับ หากใครชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ